ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปลาปากได้สรุปผลการดำเนินงานตามภารกิจต่อเนื่องนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2565 ภายใต้วิสัยทัศน์ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปลาปากจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเพื่อผู้เรียนผู้รับบริการมีความรู้มาตรฐานการศึกษามีอาชีพและทักษะที่จำเป็นในโลกทศวรรษที่ 21 โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปลาปากมุ่งเน้นจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้ครอบคลุมทั่วถึงทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างมีคุณภาพเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลภายใต้บริหารงานโดยนายสมภารแน่นอุดรผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปลาปากมุ่งเน้นการบริหารงานแบบ PDCA ซึ่งศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปลาปากวางแผนการทำงานอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนผู้บริหารและบุคลากรร่วมประชุมวางแผนการทำงานเพื่อพัฒนากิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในการระดมความคิดการปฏิบัติงานมีการรวบรวมข้อมูลเพื่อให้การดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้โดยได้ปฏิบัติงานตามแผนที่กำหนดไว้ดังนี้ 1. งานการศึกษาขั้นพื้นฐานศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปลาปากได้ดำเนินการสอบซ่อมให้กับนักศึกษาที่สอบไม่ผ่านประจำภาคเรียนที่ 1 พุทธศักราช 2565 และประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาใหม่หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 2. งานการศึกษาตามอัธยาศัยห้องสมุดประชาชนอำเภอปลาปากได้จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชนโดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรม CMC ส่งเสริมการอ่านสานฝันคุณธรรม 2. กิจกรรมอ่านเขียนเรียนรู้โลกนิทานเรื่องนี้ไม่มีตอนจบ 3. กิจกรรมสร้างสุขสนุกกับนิทาน 4. กิจกรรมหน้ากากแฟนซี 3. งานนโยบายเร่งด่วนศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปลาปากร่วมแรงร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วมคาราวานบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคมอบแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและร่วมกิจกรรมไว้โซนเดินรณรงค์สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติดณสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดนครพนม 4. งานภาคีเครือข่าย 1. ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปลาปาก เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ 2. ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปลาปาก ร่วมจัดนิทรรศการในงานมหกรรมเกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียงของดีอำเภอปลาปาก และเทศกาลกินต่อหัวเสือโลก เพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นอันดีงาม และเป็นการเสริมสร้างการท่องเที่ยวอำเภอปลาปาก โดยศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปลาปากนำผลิตภัณฑ์ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การจัดนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ให้แก่ประชาชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ 3. ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปลาปาก ร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม จัดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายแกนนำครูกศน และอสม สู่การเป็นนักสื่อสารสุขภาวะ นักสื่อสารสุขภาวะการดูแลผู้สูงอายุ และลดละเลิกบุหรี่ในชุมชน โดยมีอสม ครูกศน ทั้ง 8 ตำบล เข้าร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพจำนวน 50 คน จากการปฏิบัติงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปลาปาก ได้ประเมินผลการทำงาน กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ การดำเนินโครงการแต่ละกิจกรรม โดยผู้บริหารได้มอบหมายให้ข้าราชการครู ครูอาสาสมัคร ออกนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง จากการนิเทศติดตาม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปลาปาก ได้นำผลการนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลจากการจัดกิจกรรม โครงการ มาร่วมประชุม วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อปรับปรุงแก้ไขในการปฏิบัติงาน ให้มีประสิทธิผลต่อไป ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปลาปาก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ